ผมก็ยินดีไป เพื่อจะให้มติ ของประชาชนในประเทศผมและนอกประเทศเขารู้ความจริงเป็นยังไง เฉยๆผมไม่รับผิดชอบจริงแต่ว่าไม่ไม่ใช่รับผิดชอบหรือฆ่า รับผิดชอบที่ผมป้องกันประชาชนผมไม่ได้
คือ
ธรรมศาสตร์รุ่นที่เจ็ดอีกด้วย
คือเราก็ คือคือเราทำโปรเจกต์ไอ้จัดจำหน่ายหนังอิสระเนี่ยมาสอง
นวลเจียเป็นบุคคลคนหนึ่งที่จะเป็นข้อต่อทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับขบวนการซ้ายระหว่างซ้ายไทยกับซ้ายกัมพูชาที่น่าสนใจมาก นวลเจียเข้ามาเรียนมัธยมตั้งแต่ ที่ วัดเบญจมบพิตรหลังปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า วัดเบญจเนี่ยแหละค่ะ เรียนม สี่ ม ห้า หลังจากนั้นเข้าธรรมศาสตร์ เตรียมธรรมศาสตร์ รุ่นเจ็ด นะคะ ขอประทานโทษค่ะ รุ่นเดียวกับคุณพ่อดิฉันพอดี แต่คุณพ่อดิฉันไม่รู้จัก นะคะ และถามรุ่นเจ็ดหลายคนที่เป็นแกนนำอย่างคุณสม สัมผัสพึ่งประดิษฐ์ก็ไม่รู้จัก นวลเจียชื่อรุ่งเลิศเหล่าดี นะคะ เป็นนักเรียนหมายเลข สี่สี่ เท่าไหร่ไม่ทราบของวัดเบญจมบพิตรดิฉันจดแล้วก็ลืม คนที่ศึกษาเรื่องของนวลเจียค่อนข้างละเอียดมากเนี่ยคือคนญี่ปุ่น คืออาจารย์เอจิมุราซิมะของมหาวิทยาลัยวาเซดะ นะคะ ศึกษาละเอียดจริงๆ ระหว่างนั้นเนี่ยก็ทำงานที่กรมบัญชีกลาง นะคะกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังหลังจากกระทรวงการคลังเนี่ยไป ทำงานกระทรวงการต่างประเทศอยู่เดือนหนึ่งแล้วก็หลังแล้วก็เลิกไปปฏิวัติจริงๆเรื่องเขาเรื่องของนวลเจียเนี่ยสนุกมากเท่าที่เรียนศึกษาเองเนี่ยบังเอิญเหลือเกินหันซ้ายหันขวาจัดตั้งนวลเจียคนที่ชวนนวลเจียเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ย ดิฉันก็คุ้นเคยแต่บังเอิญเสียชีวิตไปแล้ว
ชื่ออะไรฮะใครพอได้บ้าง
นะคะ คุณ คุณอุดมเจริญรัตน์ไม่ต้องถามนะคะคุณอุดมเจริญรัตน์แล้วก็เสียชีวิตไปคุณอุดมเจริญรัตน์ณขณะนั้นเนี่ยเป็นข้าราชการกระทรวงการคลัง รุ่นเดียวกับนวลเจีย
นายอิจิมุราชิมะอาจารย์มหาวิทยาลัยมาสุดะที่เคยทำวิจัยเกี่ยวกับระบอบของเขมรแดงและผู้นำสูงสุดเคยเผยแพร่ผ่านวิทยุเอเชียเสรีตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ระบุว่า นวลเจียเคยศึกษาที่ประเทศไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และสมัครเข้าเป็นสมาชิกองค์การเยาวชนไทยแห่งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มีชื่อในภาษาไทยว่าลองฤทธิ์หรือเหล่าดีและมีชื่อในกลุ่มปฏิวัติว่านวลตาประฮอกหรือตาปร้านอกจากมีส่วนในการออกคำสั่งฆ่าประชาชนชาวกัมพูชาแล้วเขาก็ยังมีส่วนสำคัญในการออกคำสั่งสังหารชาวไทย สิบสาม คนที่เรือนจำ เอส ยี่สิบเอ็ด หรือคุกเปรียซอในตวนสเลงอีกด้วย หลังจากที่ผู้นำหลายคนในกลุ่มเขมรแดงยอมจำนนต่อรัฐบาลกัมพูชา
And into western Kampuchea as quickly as possible,
เมื่อปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด ทุกคนก็ใช้ชีวิตตามชนบท
establish as much control of the roads and,
อย่างสงบ ขณะที่ผู้นำหมายเลข
and the strategic areas as possible.
หนึ่งคือพอล พตหรือสลัดซาเสีย
Pol Pot himself and the leading Khmer Rouge
ชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้าเมษายน
then fled to the jungle,
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ
only hours in advance of the Vietnamese juggernaut.
เอ็ด แต่ยังมีผู้นำหมายเลขสอง คือนวลเจียและ
Had liberation been late in coming,
แกนนำกลุ่มเขมรแดงคนอื่นๆทั้งเขียว
had it been postponed by only five or seven months,
สัมพันธ์เอียงซารี เอียงทิริศที่เตรียม รับการพิพากษา
how many would be left of the population of Kampuchea?
ในคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
Let us visit a cell block. This is a special